สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระพุทธชินราชกองทัพภาคที่3สร้างปี2517เป็นเนื้อกระไหลทองปลุกเสกวิธีใหญ่องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ปี2519เป็นเนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดองค์นี้ขอที่1,400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดกรุงเทพปี2497เป็นเนื้อทองแดงสภาพดีองค์นี้ขอที่ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูจังหวัดลพบุรีเป็นเนื้อทองแดงรมดำปี2520องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเสมาเต็มองค์หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยาปี2485เป็นเนื้อทองแดงองค์นี้ขอที่1,200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระพุทธชินสีห์ วัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2516เป็นเนื้อกระไหลทองสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสมัครหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี 2520เป็นเนื้อทองแดงสภาพดีองค์นี้ขอที่600นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญบัวข้างหลวงปู่ดู่วัดสระแกจังหวัดอยุธยาปี 2520เป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยองค์นี้ขอที่ 2,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อพระพุทธ หลังยัน หลวงพ่อชูนะคะวัดนาคปกกรุงเทพปี 2477เป็นเนื้อทองผสมสภาพสวยองค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,200 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพรหมผงหลวงปู่ดู่พิมพ์ใหญ่วัดสะแก จังหวัดอยุธยาปี 2517 สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 3,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลังยันดวงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ฝั่งตะกรุด ไม่ทราบปีสร้างนะคะพี่ สภาพดีองค์นี้ขอที่300นะคะ300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธชินราชเนื้อผง วัดหนองนกไข่ จังหวัดสมุทรสาครปี 2521 สภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ใหญ่วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพไม่ทราบปีสร้างสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหลวงพ่อสวง หลังหลวงพ่อแป้น วัดชีปะขาวจังหวัดสิงห์บุรีอัดกระจก เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,500 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อเงิน พระพิพัฒน์ปริยัติสุนทร วัดเทพลีลากรุงเทพ ครบ5รอบ องค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น จิ้งจก หลวงพ่อคลื่น วัดสังโฆ จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเนื้อดินผสมผงลงสี หายากนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระกุวัดป่าสะแกเนื้อดินธนบุรี หายากดูง่าย พระกุพระเก่าน่าบูชา องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์5ชั้น หลวงพ่อโชติวัดตโน จังหวัดกรุงเทพ สภาพสวยหายาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จ9ชั้น เป็นเนื้อผงนะคะพี่หลังเรียบ เก่าไม่ทราบที่สภาพดี องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เป็นพิมพ์9ชั้นนะคะพี่ถ้าใครชอบนะคะจัดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่ สภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญครบ7รอบหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีปี2555เป็นเนื้อนวะโลหะสภาพสวยองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสังฆจายหลวงพ่อเงินบางคลาน กู่วัดขวางจังหวัดพิจิตรเป็นเนื้อทองผสมเก่าหายาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์7ชั้นหูบายสีเนื้อผงหลังก้างปลาเก่าไม่ทราบที่ขนาด 2.5 คูณ 1.5 นิ้ว องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ